ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินวิวภูเขานะครับท่านที่ชอบบรรยากาศวิวภูเขานะครับเหมาะมากเลยนะครับของเราอยู่ตรงแปลงที่ดินของเรานะครับมองไปด้านหน้านะครับเราเห็นความสวยงามนะครับของวิวภูเขาเลยนะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลหนองรี อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับของเราเนื้อที่เจ็ดไร่สองงานนะครับของเราเป็นโฉนดนสสามกคุดเขียวนะครับนี่ครับท่านที่ชอบบรรยากาศวิวภูเขานะครับเนี่ยครับได้บรรยากาศดีนะครับ ครับที่ดินของเราติดถนนนี่เลยนะครับเป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับนี่ครับ ถนนดีนะครับของเราน้ำไฟพร้อมเลยนะครับนะครับส่วนนี้นะครับ นะครับเป็นแปลงที่ดินนะครับของเรา แถมบ้านนะครับนะนี่ครับก็คือเราขายที่ดินนะครับแถมบ้านให้เลยนะครับ นะครับของเราจะเป็นเหมือนกับเนินเขาหน่อยๆนะครับนะนะครับที่ดินของเรานะครับเห็นไหมนะครับของเราจะเหมือนเนินนะครับ แต่ถ้าอยู่ตรงนี้นะครับมันจะค่อยๆลาด ชันลงไปนิดนึงนะครับนี่นะครับแต่ของเราจะเป็นเนินหน่อยนะครับแล้วอยู่ตรงที่ดินของเรานะครับอยู่ตรงนี้นะ นะครับ มองย้อนกลับไปด้านหน้านี่ครับเราจะเห็นวิวภูเขาเลยนะครับ เนี่ยครับท่านที่อยากเอาไว้ปลูกเป็นบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับที่ดินเนื้อที่ไม่มากนะครับถือว่าเหมาะเลยนะครับแล้วติดถนนนะครับติดถนนหน้ากว้างมากนะครับอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับถือว่าว้าวเลยนะครับ ครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อเราจะไปทำธุระนะครับที่อบต.นะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้ากิโลกับอีกเก้าร้อยเมตรนะครับอบต.หนองลีนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเผื่อท่านใดนะครับจะไปตลาดนะครับซื้อของนะครับที่ตลาดหนองลีนะครับก็อยู่ที่สิบสองกิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ จากตัวนี้นะครับไปถึง อ่างเก็บน้ำนะครับห้วยกระพ้อยนะครับช่วงประมาณปีใหม่นะครับก็จะมีศิลปินมีนักร้องนะครับมา กางเต็นท์มาแสดงคอนเสิร์ตกันนะครับจากตัวนี้นะครับไปถึงอ่างกระพ้อยก็อยู่ที่สิบแปดกิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไป ถึงตัวอำเภอบ่อพลอยนะครับก็อยู่ที่สามสิบสี่กิโลนะครับถ้า เอฟ ซี ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้ากิโลนะครับใช้เวลาเดินทางก็อยู่ที่สองชั่วโมงครึ่งนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกกิโลนะครับตัวนี้นะครับไปถึงอุทยานแห่งชาติรัตนโกสินทร์นะครับก็อยู่ที่ยี่สิบหกกิโลนะครับไปเที่ยวได้นะครับไปพักผ่อนได้นะครับก็จะมีน้ำตกสไลเดอร์นะครับน้ำตกทานลอดน้อยน้ำตกทานลอดใหญ่นะครับผมไปเที่ยวมาแล้วนะครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับสำหรับคนที่ชอบกางเต็นท์นะครับนะครับเหมาะเลยนะครับที่อุทยานแห่งชาติรัตนโกสินทร์นะครับนี่ครับที่ดินของเรานะครับติดครับเดี๋ยวผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ ครับนี่นะครับแนวขอบเขตนะครับของเราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับของเราติดถนนสองด้านนะครับด้านหน้านะครับเราจะติดถนนลาดยางนะครับเป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับเราก็ติดถนนเหมือนกันนะครับเป็นถนนลาดยางนะครับแต่จะเล็กกว่า ถนนนี้หน่อยนะครับถนนนี้จะกว้างกว่านะครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นถนน ลาดยางนะครับเข้าไปด้านในนะครับถนนสองด้านเลยนะครับ ครับด้านแถบนี้นะครับ จาก ตรงที่ผมยืนอยู่เนี่ยครับเราไปถึงหลักหมุดของเรานะครับหน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับนี่ครับหน้ากว้างหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับสวยนะครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับ จากตัวนี้นะครับ เราไปถึงหลักเขตของเรานะครับช่วงด้านท้ายนะครับก็อยู่ที่ แปดสิบเมตรนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพามาดู ด้านแถบนี้ก่อนนะครับนะเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังนี้ก่อนตรงจากตัวนี้ไปถึงด้านหลังนะครับลึกแปดสิบนะครับส่วน ด้านในที่ดินนะครับเดี๋ยวผมพามาเดินนะครับผมมามานี่ก่อนนะครับนะในส่วนนี้นะครับจะเป็นพื้นที่รอบๆที่ดินของเรานะครับ นี่ครับให้ดูบริเวณรอบๆนะครับ นะครับก็จะมีคนกรุงเทพนะครับที่เขามาซื้อไว้นะครับก็จะ ปลูก บ้านพักนะครับอยู่ด้านในนะครับด้านในนะครับจะใกล้ภูเขามากเลยนะครับนี่ แต่ของเราเนี่ยคือเราติดถนนลาดยางนี่นะครับนะนะครับติดถนนสองด้านเลยนะครับ ครับด้านที่หันหน้าขึ้นไปทาง นี้นะครับนะ ถนนทางหลวงชนบทนะครับด้านแถบนี้จะเป็นทาง ทิศใต้นะครับนะนี่ครับทิศใต้ก็คือทิศนี้นะครับที่ผมให้ดูวิวภูเขานั่นนะครับก็คือทิศใต้นะครับที่เห็นวิวภูเขาชัดเจนเลยนะครับส่วนด้านที่หันหน้าขึ้นมาทางถนนนี่นะครับอันนี้จะเป็นทางทิศเหนือนะครับนะนี่ครับทิศเหนือคือทิศนี้นะครับ นะครับส่วนนี้นะครับนี่คือที่ดินของเรานะครับ ของเรานะครับเดิมทีนะครับเจ้าของเขาอยู่นี่นะครับนะนะครับเขาอยู่นี่ค้าขายเปิดร้านขายของอยู่นี่นะครับแต่พอดีเจ้าของเองนะครับก็ ขยับขยายนะครับเข้าไปอยู่ในตัวเมืองนะครับ ตัวนี้ก็เลยอยากขายนะครับ นี่ครับไปเปิดร้านขายของนะครับ ก็อยู่ในตัวเมือง บ่อพลอยนะครับ นะครับเปิดร้านขายของชำนะครับของเรามีพวกต้นสักนะ นี่ครับต้นสักต้นไม้ใหญ่นะครับต้นไม้เขาเรียกว่า พวกป่านะครับต้นไม้ป่านะครับนะนะครับก็จะมีเยอะๆเลยนะครับแต่ถ้าเราซื้อนะครับเราอาจจะ ให้แมคโครนะครับเคลียร์ออกหรือว่าจ้างคนมามาตัดออกบางส่วนนะครับบางส่วนแล้วก็เก็บไว้นะครับ นี่ไหมครับเนี่ยของเราจะเป็นแนวทิว ต้นสักนี่นะครับ แล้วก็จะมีต้นมะม่วงนะครับนะเนี่ย ด้านในนะครับต้นมะม่วงต้นมะขามนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น นะครับของเราเป็นโฉนดนสสามกคุดเขียวนะครับ ท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับ นะครับที่ดินบรรยากาศวิวภูเขานะครับ นะครับอาจจะดูรกนิดนึงนะครับเพราะว่าจะมีพวกต้นไม้เล็กๆน้อยๆขึ้นนะครับ นะครับสำหรับคนที่ชอบบรรยากาศปลูกป่านะครับเนี่ย เคลียร์ออกต้นไหนที่เราไม่เอานะครับบางต้นเราก็เก็บไว้นะครับ นะครับของเราติดถนนสองด้านเลยนะครับ นี่ครับของเรามาถึงตรงนี้นะครับ นี่นะครับแนวเขตด้านหลังนะครับนะ นี่ครับถ้าเรามองไปนี่เราจะเห็นเหมือนเสาอยู่นะครับแม่เนี่ยครับเสาขาวนะครับของเราเสามันล้มอยู่นี่ นี่ครับเสาปูนเราล้มอยู่นี่นะนี่นี่ครับตรงนี้เลยนะครับ นี่ครับแนวต้นสักเขานี่นะครับนะเห็นไหมของเขาจะ เตียนหน่อยนะครับเพราะว่าเขาเขามีคนมาทำมาดูแลนะครับ อ่ะปื้อผมย้อนกลับแล้วนะครับ จากตัวนี้นะครับย้อนกลับไปถึงตรงด้านหน้านะครับลึกอยู่ที่ ประมาณแปดสิบเมตรนะครับนะนี่ครับด้านนี้นะครับแปดสิบนะครับ แล้วก็ด้านแถบนี้นะครับ ของเราก็ไปตามแนวนี้เลยนะครับนะจะมีเสา ที่เขาปักเอาไว้อยู่นะครับ นี่ไหมครับมันจะมีความต่างเขาอยู่นะครับเขาจะ ดูเตียนหน่อยนะครับ นี่ครับของเราเสานี่นะครับเนี่ยส่วนนี้จะเป็นของเรานะครับ เนี่ยที่ดินไม่ต้องถมเลยนะครับถ้าเราให้คนมาตัดหญ้าตัดต้นไม้เล็กๆน้อยๆออกนะครับเราก็จะเตียนสวยเหมือนเขาเนี่ยนะครับเห็นไหมเนี่ยนี่นะครับ ครับของเราก็ตรงไปนู่นเลยนะครับ จาก ตรงที่ผมยืนอยู่นะครับลึกไปนู่นเลยฟืบนี่นะครับนะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับเพราะว่าด้านหน้ากว้างอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ด้านเนี้ยนะครับไปถึงแนวนู้นเลยนะครับก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับอ่ะครับคราวนี้เดี๋ยวผมจะตัดจากตัวนี้นะครับ ไปเจอกันด้านในที่ดินนะครับอันนี้คือผมพามาดูแนวด้านหลังคร่าวๆนะครับนะนี่ครับ นะครับท่านที่มองหาที่ดินนะครับที่ดินสวยๆนะครับ หน้ากว้างๆนะครับแล้วติดถนนลาดยางนะครับเหมาะเลยนะครับซื้อเก็บเอาไว้ครับในอนาคตนะครับยิ่งเป็นหัวมุมด้วยนะครับ ตัดแต่งให้ดีๆนะครับ วันข้างหน้านะครับเปิดร้านขายของของชำเล็กๆน้อยๆนี้ได้นะครับ เนี่ยเข้าไปข้างในนะครับ นะครับก็จะมีคนที่เขาอยู่ด้านในอีกเยอะเลยนะครับนะนี่ครับชาวบ้านนะครับ อ่ะครับเดี๋ยวผมจะตัดจากที่นี่ครับไปเจอกัน ในตัวบ้านนะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับเมื่อกี้เนี่ยผมเข้าไป ด้านนี้นะครับนะนี่ครับถนนด้านนี้นะครับเข้าไปนี่นะครับ นี่ครับนี่คือด้านหน้านะครับ นี่ครับหน้าที่ดินกว้างมากนะครับสวยนะครับ หน้ากว้างอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ด้านแถบนี้นะครับถ้าเรามองย้อนกลับไปนี่นะครับเราจะเห็นวิวภูเขาเลยนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับนะนี่ครับ เนี่ยพอเราเข้ามาฟืบนะครับเนี่ยส่วนนี้เป็นที่ดินของเราแล้วนะครับนะนี่ครับเนี่ยเดิมทีนะครับเจ้าของก็อยู่นี่นะครับเปิดร้านขายของนะครับนะนี่ครับ ครับตัวบ้านนี้เราแถมนะครับนะนี่ครับ ถ้าท่านใดซื้อนะครับเราอาจจะปรับปรุงหน่อยรีโนเวทหน่อยนะครับก็ได้นะครับหรือว่าถ้าเราไม่เอานะครับเราก็รื้อออกนะครับ ปลูกใหม่สร้างใหม่นะครับก็ได้นะครับด้านหน้านะครับหน้าบ้าน นี่ครับเราจะ ทำรั้วนะครับรั้วลวดหนามหรือว่ารั้วนั่นนะครับเนี่ยก็ได้นะครับเราทำรั้วทำแนวให้มันชัดเจนนะครับ หรือว่าตรงนี้นะครับเราอาจจะถมเพิ่มหน่อยนะครับถมเพิ่มปุ๊บ ให้มันดูโดดเด่นและก็มองเห็นวิวภูเขานะครับสวยขึ้นนะครับ นะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินวิวภูเขานะครับ ของเราเนื้อที่เจ็ดไร่สองงานนะครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลหนองรีอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับของเราเป็นโฉนดนสสามกคุดเขียวนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ สองแสนห้าหมื่น นะครับ ราคานี้ก็ยังต่อรองกันได้นะครับ นะครับพวกสภาพไม้สภาพอะไรก็อยู่ในสภาพดีนะครับ นะครับสภาพไม้สภาพเหล็กนะครับนะนะครับ เนี่ยอันไหนเราไม่เอาเราก็รื้อออกนะครับ นะครับพอเราเข้ามาด้านในนะครับ ของเราจะมีพวกต้นขนุนนะครับ เนี่ยครับต้นกระท้อนนะครับมะม่วงนะครับเนี่ย นะครับต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับ นะครับถ้าเราเคลียร์ให้ดีโล่งๆเลยนะครับจะดูดีมากเลยนะครับเพราะว่าเป็นแปลงหัวมุมนะครับแปลงหัวมุมเนี่ยคือใครผ่านไปผ่านมานะครับยังไงยังไงก็เห็นบ้านเราก่อนนะครับดูโดดเด่นนะครับเนี่ยเคลียร์ให้ดีโล่งๆเลยนะครับแล้วก็ทำรั้ว สวยๆนะครับ เนี่ยครับส่วนนี้ก็คือจะเป็นตัวบ้านนะครับนะเนี่ยครับสภาพไม้ก็อยู่ในสภาพโอเคเลยนะครับ นะครับส่วน ด้านในนะครับผมอาจจะไม่ได้พา เอฟ ซี ไปดูนะครับนะ เพราะว่ามันจะรกหน่อยนะครับนะผมก็เลยเอาแค่ คร่าวๆที่ผมพอเดินได้นะครับเพราะเมื่อกี้เนี่ยผมเดินเลาะเลาะเลาะไปด้านโน้นนะครับไปอยู่ถนนด้านโน้นนะครับด้านหลังนะครับนะส่วนด้านโน้นคือด้านหลังนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีนะครับ แล้วก็ของเรานะครับจะ มีบ่ออยู่นะครับลูกหนึ่งนะครับเนื้อที่บ่อนะครับผมลองวัดคร่าวๆนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ไร่ครึ่งนะครับนะนะครับสำหรับคนที่ ชอบเขาเรียกว่า ชอบที่ดินด้วยมีบ่อด้วยนะครับเก็บน้ำเอาไว้นะครับใช้ประโยชน์นะครับใน ช่วงหน้าแล้งนะครับเนี่ยแล้วก็นี้ได้มีน้ำนะครับเอาไว้ รดต้นไม้นะครับนะครับเอามาใช้ประโยชน์ได้นะครับเนี่ยบ่อเราไม่ต้องขุดเลยนะครับก็ขุดไว้ให้แล้วนะครับ นี่ครับส่วนนี้คือตัวบ้านนะครับเราอาจจะไม่ได้พาดูนะครับ พอเราแถมนะครับ นี่ครับเราอาจจะเก็บไว้ก็ได้นะครับไอ้ส่วนที่เป็น พวกผนังปูนพวกอะไรเงี้ยครับเราอาจจะเก็บเอาไว้แล้วก็ให้ช่างมาปรับปรุงนะครับ ช่างที่เขา รีโนเวทเก่งๆนะครับ นี่ผมเดินลัดเลาะออกมานี่นะ นี่ครับที่ดินไม่ต้องถมเลยนะครับถ้าเราให้แมคโครมาปรับมาเขี่ยให้ดีนะครับสวยนะครับ เนี่ยมีต้นไม้ อ่าเล็กๆน้อยๆเยอะเลยนะครับ ต้นไม้ใหญ่นี่ก็เราก็มีนะครับนี่ครับส่วนนี้นะครับอันนี้คือจะเป็นบ่อนะครับนะ เนี่ยถ้าเราเคลียร์ให้ดีๆนะครับ มันจะได้ความสวยนะครับคือแปลงหัวมุมด้วยนะครับ แล้วก็ที่ดินเป็นเนินเหมือนเนินเขานะครับไม่ต้องถมนะครับแล้วมีบ่อนะครับเนี่ยทำให้ดีๆโล่งๆนะครับดูดีนะครับเนี่ยครับบ่อนี่นะครับ เนื้อที่บ่ออยู่ประมาณไร่ครึ่งนะครับที่ผมลองวัดดูนะครับเนี่ยครับเราก็ไม่ต้องไป ขุดใหม่แล้วนะครับเพียงแค่เราให้แมคโครมาเคลียร์ขอบขอบบ่อให้ดูดีให้สะอาดนะครับก็ใช้ได้แล้วนะครับ นะครับส่วนด้านนี้คือด้านหน้าถนนนะครับ เนี่ยของเราก็จะขึ้นไปนี่เลยครับเป็นเนินเนี่ยนะครับนะ นี่ไหมครับเนี่ย ด้านหลังนี่ครับยังปลูกพริกปลูกอะไรไว้กินได้นะครับเนี่ยเห็นไหมนี่ครับ เนี่ยมีพริกมีอะไรนะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ด้านหน้าแล้วนะครับเมื่อกี้พาเดินดูด้านในนี่นะครับ นี่ครับยิ่งอยู่ตรงนี้นะครับเราจะเห็นวิวภูเขานะครับสวยเลยนะครับ ครับด้านนี้นะครับจะหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ นี่ครับของเราก็จะมานี่เลยนะครับนะนี่ครับหน้าบ้านของเราก็จะมีต้น จามจุรีนะครับต้นจามจุรีนะครับ ต้นไม้ใหญ่นะครับ นี่ครับถือว่าหน้ากว้างมากนะครับใช้ได้เลยนะครับที่ดินเจ็ดไร่นะครับหน้ากว้างหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสวยนะนี่ครับฟื้บมานี่เลยนะครับ ครับของเราก็ไปถึง แนวรั้วบ้านนู้นเลยนะครับนะนี่ครับ อาจจะรกหน่อยนะครับนะผมอาจจะ ให้ดูคร่าวๆนะครับนะนะครับเพราะว่าผมให้ เอฟ ซี ดูภาพมุมสูงนะครับ เพราะมันรกนะครับเพราะต้นไม้เล็กๆมันเยอะนะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ก็ฝากที่ดินแปลงเนื้อที่ เจ็ดไร่สองงานด้วยนะครับ ของเราอยู่ที่ตำบลหนองรีอำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ อันนี้ครับแนวเขตของเรานะครับถึงแนวรั้วนี่นะนี่ครับ นี่ครับแนวรั้วนี้นะครับจากนี้ผมย้อนกลับไปนี่นะ นี่ครับ หน้ากว้างอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับแล้วก็ความลึกนะครับจากตัวนี้นะครับ แล้วก็ตรงไปตามแนวกำแพงเลยนะครับก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบเมตรนะครับ ในส่วนนี้ครับก็คือจะเป็นบ้าน เพื่อนบ้านนะครับที่ติดกับเรานะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดู วิวด้านหน้าบ้านของเรานะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยังก็ฝากที่ดินแปลงเนื้อที่เจ็ดไร่สองงานด้วยนะครับ นี่ครับของเราได้บรรยากาศ วิวภูเขาสวยๆนะครับครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ